สวัสดีครับคุณผู้ชม และผู้ฟังที่รักทุกท่าน นี่คือรายการเปิดตำนาน กลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องราว ครูบาอาจารย์ตำนานเล่าขาน ผู้ทรงอภิญญาครับเปิดตำนานในตอนนี้ผมต้องบอกว่าจะพาทุกท่านไปไกลกว่าทุกครั้งครับเพราะในทุกๆตอนที่ได้เล่าผ่านมา ครูบาอาจารย์ทุกท่านล้วนแล้วยังจำพรรษาอยู่ในแดนดินถิ่นไทยกันหมดแต่พระอาจารย์รูปนี้ท่านอยู่ไกลเลยไปถึงเขตแดนประเทศมาเลเซียโน่นเลยผมกำลังจะกล่าวถึงเจ้าอาคมแห่งรัฐกาลันตัน หลวงพ่อคารนวัดบางแซะ จะกล่าวถึงประวัติของท่านพอสังเขป และหยิบยกตำนานเล่าขานสนุกสนุกของคนในท้องที่ภาคใต้มานำเสนอแก่ท่านเมื่อพระอาจารย์คารนกำราบฤทธิ์ขมังเวทเรื่องราวจะเป็นเช่นไรขอเชิญทุกท่านรับฟังได้ณบัดนี้เลยครับ ย้อนกลับไป ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด ณ ล่างสุดเลยเขตของด้ามขวานประเทศไทยในเขตรัฐของมาลายูกลันตันที่ครอบครัวของคนไทยสกุลราชเจริญผัวชื่อนายชุ่มเมียชื่อนางแก้วได้ให้กำเนิดบุตรชายคนเดียวตั้งชื่อให้ว่าคารนราชเจริญ เป็นเด็กชายที่โงเห้งดีตัวใหญ่เหมือนคนโบราณจมูกโตเหมือนมังกรสินแสมาตรวจลักษณะดูแล้ว เข้าตำราคนมีบุญบารมี อ้อและลักษณะเฉพาะอีกอย่างหนึ่งที่มีไม่เหมือนใครก็คือที่ลิ้นของท่านครับเพราะมีปานดำขนาดใหญ่ขึ้นที่กลางลิ้น ทำนายไว้ว่าต่อไป วาจาจะมีอำนาจมากชี้คนตายสั่งคนเป็น ในช่วงตอนที่ท่านเป็นฆราวาส ชาวบ้านที่มักคุ้นกันจึงเรียกชื่อของท่านกันติดปากอีกอย่างหนึ่งว่า นายคารนลิ้นดำ จนมาถึงตอนที่ท่านได้เป็นสมณะแล้ว ก็ยังคงเรียกชื่อของท่านอยู่ว่าหลวงพ่อลิ้นดำกันอยู่ หลวงพ่อคารนศึกษาวิชาการหลายสายครับทั้งของมาลายูท่านได้เข้ามาฝั่งไทยมาเรียนรู้กับพระอาจารย์ในท้องที่แถวแถวจังหวัดชายแดนใต้ก่อนจะเบนทิศขึ้นไปทางเหนือไปถึงเมืองพัทลุงท่านไปฝากตัวกับพระอาจารย์ทองเท่าจึงได้วิชาการของเขาอ้อติดตัวกลับมาด้วย เมื่อกลับจากเขาอ้อบัดนี้พระอาจารย์ครนหลวงพ่อลิ้นดำก็เปี่ยมล้นไปด้วยวิทยาคมที่เยี่ยมยอดแล้วท่านเดินทางกลับบ้านเกิด ไปครองวัดบางแซะหรือวัดอุตตมารามในปัจจุบันครับแม้จะอยู่ในถิ่นที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ท่านก็ได้รับการยอมรับทั้งจากคนไทยและชาวต่างชาติต่างศาสนาด้วยนะครับเพราะท่านช่วยเหลือทุกคนไม่มีเลือกปฏิบัติใครทุกข์ร้อนหลวงพ่อท่านช่วยแก้ไขให้เสมอเรื่องราวตำนานของหลวงพ่อลิ้นดำ กับการแก้ไขปัดเป่ากับมนต์ดำขมังเวทที่เฟื่องฟูมากในยุคก่อนมีเล่าขานกันมามากมายครับ จะหยิบยกตำนานอันโด่งดังบทหนึ่งมาเล่าให้ฟัง ราวๆปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ในครานั้นหลวงพ่อคารนท่านอยู่ในวัยสามสิบเศษ และได้ออกเดินทางธุดงค์มาอีกครั้ง ท่านขึ้นมาที่ฝั่งไทยแวะนมัสการครูบาอาจารย์ที่ตากใบแล้วก็ไปต่อที่สงขลาเดินมาจนถึงที่บ่อยางก็ว่าจะหาที่แวะอยู่แถวๆนี้แหละ ก็เดินเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อหวังจะเจอกับชาวบ้านเพื่อคุยด้วยแต่ปรากฏว่า ได้เกิดความประหลาดขึ้นนิดหนึ่งครับก็คือในหมู่บ้านนี้ที่หลวงพ่อท่านเดินเข้าไปทุกๆบ้านพอเขาเห็นว่ามีสมณะเข้ามาต่างรีบหลบเข้าบ้านเข้าเรือนของตน บางคนก็ปิดประตูห้องหับ ปิดหน้าต่างใส่ด้วย จนท่านชักผิดสังเกต เอ๊ ทำไมน้อพวกเขาดูจะหวาดกลัวเมื่อเห็นท่านเหตุไฉนหมู่บ้านนี้มากลัวกันกะอีแค่พระรูปเดียวมันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลสักอย่าง แต่เอาล่ะ ถ้าเราเข้าไปแล้วทำให้เขาไม่สบายใจก็ไม่ต้องเข้าก็ได้ ว่าแล้วท่านจึงเดินออกจากหมู่บ้านไปแล้วก็ไปได้ที่ปักกลดอยู่ในสวนป่าละแวกใกล้ๆนั่นเองแหละครับ เมื่อถึงตอนเย็นๆ ก็มีชาวบ้านคนหนึ่ง เดินมาเมียงมองดูใกล้ๆกฎ เขาคงตามมาจากหมู่บ้านนั่นแหละ ดูท่าทางเก้เก้กังกังหลวงพ่อคารนจึงกล่าวไปไม่ต้องกลัวอาตมาหรอกโยมอาตมาไม่เคยทำร้ายใครนะเข้ามาคุยกันเถอะ โยมคนนั้นจึงเข้ามานมัสการ หลวงพ่อคารนสบโอกาสเพราะนึกสงสัยอยู่นานแล้ว จึงได้ถามความสงสัยไป โยมคนนั้นจึงได้เล่าเรื่องราวให้ท่านฟังว่าจริงๆพวกเขาเนี่ยไม่ได้รังเกียจท่านเลยนะ เพียงแต่นึกขยาดหวาดกลัวอยู่เพราะในช่วงเดือนสองเดือนมานี้ปรากฏว่ามีพระธุดงค์ผู้หนึ่งพรรษาไม่น่าจะเกินหลวงพ่อคารนหรอกยังเป็นพระหนุ่มอยู่ปักกลดอยู่ที่หลังเขาโน่น แต่เหมือนสมณะรูปนี้ท่าทางจะมีวิชาดีเชี่ยวชาญเรื่องอาคมพอดูท่านเดินเข้ามาในหมู่บ้าน พวกชาวบ้านทีแรกก็ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีทั้งมาทำบุญทั้งบริจาคปัจจัยให้ แต่พอนานๆเข้า เหมือนท่านจะเหลิงท่านก็ไม่ยอมจากไปเสียทีเพราะคงเห็นว่าหมู่บ้านนี้มีแต่คนใจดี พวกชาวบ้านเขาก็ไม่ได้มีปัจจัยอะไรมากมายนักเพราะก็ต่างยากจนกันจึงหยุดให้ทีนี้เหมือนสมณะผู้นี้จะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับ พอหลังจากนั้นยามค่ำคืนก็เริ่มมีเสียงดังประหลาดเสียงกลด่าทอบ้าง บางทีก็เหมือนผีหลอกบ้างลมเพลมพัด เหมือนมีคนปล่อยคุณไสยปล่อยวิชาอะไรอยู่รอบๆไปตกหลังคาบ้านโน้นบ้างบ้านนี้บ้างคงจะขู่ให้กลัวนั่นแหละ ชาวบ้านเขาก็ไม่กล้าหือเพราะก็ไม่มีใครที่มีวิชาติดตัวเลย คราวนี้เมื่อเห็นพระรูปไหนเข้ามาก็เลยพานขยาดกันหมดไม่กล้าต้อนรับขับสู้อีกเพราะเข็ดหลาบกัน หลวงพ่อคารนเมื่อได้ฟังแล้วก็ส่ายหน้าเฮ้อ ไม่ควรเลยไม่ควรเลยจริงๆเอาล่ะ ในเมื่อเป็นแบบนี้ถ้ามีโอกาส อาตมาจะตักเตือนให้คืนนี้เขาคงไม่ไปกวนพวกโยมหรอกเพราะเขาจะมาหาอาตมาแน่นอน ตาชาวบ้าน เมื่อได้ยินคำพูดที่มั่นใจจากหลวงพ่อคารน ก็ใจชื้นขึ้นหน่อย สงสัยเราจะได้พระมาโปรดให้พ้นจากเคราะห์แล้วกระมัง จึงได้ลากลับไป หลังจากนั้นท่านก็ปฏิบัติกิจไปตามปกติ ตกดึกดื่น ของค่ำคืนวันนั้น ขณะที่หลวงพ่อท่านกำลังเจริญภาวนา แล้วจู่ๆก็มีเสียงอะไรบางอย่างลอยแหวกอากาศวิววิวมาตามลม แล้วสิ่งนั้นก็ตกดังปักกรุงเกรงกรุงเกรงอยู่ที่หลังกลดหลวงพ่อคารนท่านลืมตาขึ้นมามองดูครู่หนึ่ง แล้วก็ไม่สนใจ ยังคงกรรมฐานต่อไป ผ่านไปอีกชั่วอึดใจเดียวก็มาอีกแล้ว เป็นเสียงแหวกของวัตถุที่ลอยมาตามลม แล้วก็ตกดังปลัก ได้ยินเสียงเหมือนเศษอะไรก็ไม่รู้ร่วงหล่นกรุงกริงกรุงกริงอยู่ที่พื้นหลังกลด แต่ว่าเมื่อหลวงพ่อท่านทำเป็นไม่สนใจเท่าไหร่ ก็เหมือนอีกฝ่ายก็จะยิ่งได้ใจยิ่งเพิ่มความกำเริบมากขึ้นเรื่อยๆ คืนนั้นทั้งคืนครับท่านต้องเผชิญกับการถูกรบกวนและรังควาน แต่ทว่า แม้กระนั้นของสิ่งใดที่ถูกส่งมา ก็ไม่สามารถเล็ดลอดเข้ามาทำอันตรายอันใดแก่ท่านได้ สิ่งที่ไม่ปกติได้หายไปสักพัก จนกระทั่ง เมื่อหูของหลวงพ่อคารน สัมผัสกับเสียงอะไรอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่สิ่งของที่มาตกอีกแล้วครับ แต่เป็นเงาอะไรไม่รู้ดำๆมันมาเมื่อม มาชูคอขู่ส่งเสียงดังฟอฟออยู่ข้างหน้า ชัดเจนเลยครับท่านผู้ฟังว่า ภาพที่ปรากฏตรงหน้าของท่าน มันก็คืออสรพิษร้ายตัวหนึ่งที่เลื้อยคลานออกมา ท่าทางของมันดุร้ายโกรธเกรี้ยว มันตรงรี่พยายามจะหาทางมุดลอดเข้ามาในกรดแต่เข้าไม่ได้ มันจึงฉกกัดที่มุ้งเสียงดังฟึบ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 อยู่แบบนั้น ไม่ยอมหยุดเลยด้วยแต่สิ่งนี้เองแหละทำให้หลวงพ่อคารนทราบได้ว่า เจ้างูนี้ไม่ใช่งูตามธรรมชาติเพราะอสรพิษที่เราหวาดกลัวกันนั้น แท้จริงมันเป็นเพียงสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของสัตว์ สัตว์พวกนี้ตามปกติจะหลบหลีกหนีก่อนยิ่งเจอคนก็จะยิ่งหลบครับมันไม่ใช่จู่ๆเข้ามาฉกหรอกแต่เจ้างูตัวนี้มันไม่มีทีท่าจะหลบเลยนี่สิ มันตรงอย่างเดียวจะเข้ามาหาท่านเพื่อฉกกัดให้ได้ ฉะนั้นแล้วต้องมีใครควบคุมอยู่ เมื่อเป็นเช่นนี้หลวงพ่อคารนเห็นว่า หากปล่อยให้เขายังทำต่อไปก็จะยิ่งได้ใจกำเริบไม่มีที่สิ้นสุด เห็นทีจะต้องตักเตือนกันเสียบ้าง ว่าแล้วท่านก็เอามือล้วงเข้าไปในย่ามหยิบของสิ่งหนึ่งขึ้นมา สิ่งนั้นก็คือไม้คทาคู่ใจที่เราเห็นบ่อยๆในภาพของท่านนั่นเองแหละครับ ท่านหยิบขึ้นมาบริกรรมพระคาถาชั่วครู่ แล้วก็ชี้ดามไปที่ศีรษะของเจ้างูที่อยู่นอกมุ้ง มันผู้ใด ส่งเดรัจฉาน ส่งจิตใจอันชั่วร้ายมาตัวฉันไม่ขอรับจงสะท้อนกลับไปกับมันผู้นั้น ทันใดนั้นเอง ภาพของงูใหญ่ที่อยู่นอกกลด มันก็หันหัวงดงดเลื้อยตรงรีหายลับเข้าป่าไป ทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับคืนสู่สภาวะปกติ หลวงพ่อคารนเมื่อเห็นว่าไม่มีเหตุอันใดแล้ว ก็นั่งทำกรรมฐานของท่านต่อจวบจวนถึงยามรุ่งสาง ในเช้าของวันนั้น เมื่อกำลังจะจัดแจงเก็บเครื่องอัฐบริขารตาโยมคนเดิมก็เข้ามาหาท่านอีกครั้งโดยวันนี้เขาแจ้งว่าตัวเองได้ไปบอกไปกล่าวให้คนในหมู่บ้านเข้าใจแล้วว่า หลวงพ่อคารนที่มาท่านมาดีไม่ได้มาร้ายให้เลิกกลัวท่านได้แล้ว วันนี้เลยจะมาขอนิมนต์ท่านเพื่อไปฉันภัตตาหารในหมู่บ้าน ซึ่งหลวงพ่อก็ตอบตกลง และในขณะที่ตาชาวบ้านกำลังเดินนำท่านมาที่หมู่บ้านนั้น ได้ปรากฏว่า มีภิกษุหนุ่มลึกลับผู้หนึ่งมาดักรอท่านอยู่ที่หน้าทางเข้า สิ่งที่สังเกตได้ก็คือ สีหน้าและอากัปกิริยาของท่านผู้นั้น ดูซีดเผือดตาลุกเบิกโพลง เหมือนจะเพิ่งผ่านเหตุการณ์อะไรที่น่ากลัวสุดขีดเมื่อคืนนี้ ที่เนื้อตัวของท่านมีรอยแดงๆขึ้นเป็นจ้ำๆทั้งขาทั้งแขน คล้ายรอยเหมือนถูกสัตว์ฉกกัดด้วย แค่นี้ก็พอรู้ได้ทันทีว่า คงจะหนีไม่พ้นนักเวทที่ชาวบ้านเขาพูดถึงกันอยู่เป็นแน่ เธอเองใช่ไหม ที่ส่งของต่ำมาเมื่อวาน เมื่อหลวงพ่อคารนถามไป ภิกษุหนุ่มรูปนั้นก็เข่าทรุดเหมือนจะหมดแรง ใช่แล้วขอรับ ตัวกระผมเองที่บังอาจล่วงเกิน วันนี้ผมมากราบขอสมาท่าน อย่าได้ถือโทษเอาเป็นความผิดเลย ผมเข็ดแล้วผมกลัวแล้วขอรับเมื่อหลวงพ่อคารนได้ฟังก่อนจะเป่าคาถาแก้ให้เพื่อคลายความเจ็บปวดจึงได้สั่งสอนไป เมื่อรู้ตัวมันก็ดีแล้วล่ะ แต่ตัวเธอเป็นสมณะจำได้ไหมหน้าที่เราคืออะไร คือทำคุณทำประโยชน์โปรดช่วยเหลือสรรพสัตว์นี่นอกจากไม่ให้คุณแล้ว ยังมาสร้างโทษอีกไม่สมควรเลยนะ เธอควรจะสึกออกไปเสียดีกว่า เมื่อหลวงพ่อท่านว่ามาแบบนี้ ภิกษุหนุ่มก็รีบยกมือไหว้ ผมขอโอกาส ขอแก้ตัวอีกครั้งได้ไหม ผมสาบานว่าจะประพฤติตนใหม่และจะขอติดตามท่านไปสุดล่าฟ้าเขียว หากผิดคำมั่นสัญญา ขอให้ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเมื่อหลวงพ่อคารนได้ยินดังนั้นจึงบอกว่า เอาล่ะ คนเราเมื่อคิดจะแก้ไขมันก็ดีแล้ว หากมีความจริงใจ ฉันก็จะให้โอกาส แต่ว่าตัวฉันชอบอยู่ตามลำพังแบบสันโดษนะ ไม่ต้องตามฉันไปหรอกนะฉันไม่ใช่คนที่นี่ หน้าที่ของเธอต่อไปนี้จงสร้างแต่กรรมดี ช่วยเหลือคนที่นี่ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ใช้วิชาที่มีอยู่ให้ถูกต้องทำจนกว่ามันจะหมดแรง ทำจนกว่ามันจะหมดลมหายใจ ตกลงไหม ภิกษุหนุ่มผู้นั้นก็ยกมือพนมไหว้น้อมรับแต่โดยดี จึงได้แยกจากกันแค่นั้น หลวงพ่อคารน เมื่อเข้าไปรับภัตตาหารแล้วท่านก็ละจากไป และหลังจากวันนั้นครับ ภิกษุหนุ่มผู้นี้ ท่านก็ได้ทำตามคำมั่นสัญญาที่ได้ให้ไว้แก่หลวงพ่อคารนจริงๆด้วย ท่านกลับตัวใหม่ ประกอบแต่คุณงามความดีทั้งปลูกทั้งสร้างทั้งพัฒนา ทำคุณประโยชน์อย่างล้นเหลือ จนต่อมากลายมาเป็นอีกหนึ่งในพระอาจารย์ที่คนสงขลาให้ความนับถือเป็นอย่างยิ่ง เรื่องราวเปิดตำนานก็จบลงที่ตรงนี้ ซึ่งในโอกาสหน้าจะนำเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟัง ในโอกาสต่อไปครับ
ชมคลิปจาก Double Colour แล้วถ้าชอบอย่าลืมติดตามเรากด Subscribe แล้วอย่าลืมคลิกรูปกระดิ่งให้เป็นสัญลักษณ์แบบนี้เพื่อคุณจะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนและการอัปเดตใหม่ๆจากเรา ขอบคุณมากครับ